คือหัวนมตัวนี้มันแข็งเลยบ่ครับเนี่ย
แม่นแข็งครับ
โอ้นี่พี่น้องบิวเห็นบ่นม
เห็นบ่ มันนมมันสิเป็นไอ้เนี่ย
นี่
มันสิเป็นปนปนปนเลือดๆนิดนึง
ข้นๆบ่ครับเลยพี่น้อง อ่า
ครับ
ก็คือหม่องหม่องหัวนมตัวนั้นมันสังเกตลักษณะห้อยเป็นแผลเด้ครับพี่น้องนะ
เนี่ย
มันจะมีปนเลือดนะครับเนาะ
ปนเลือดปนเลือดเป็นหนองครับ
เออเป็นหนองคล้ายๆเป็นหนองเหมือน
บาง ดีที่ยังบ่ทันเน่าบ่ทันอันนี้ <laughs> มันบ่เหม็นกันเหม็นนอนจ๋อเลยโอ้แฮงรักษายาก
เออ เออ อืม
ยิ่งถ้าคอกเจือนๆเด้อป่านนี้บ่อยู่แล้วล่ะผมว่า
ครับ นี่นะครับเด้ออันที่รีดออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้องเด้อ
อ่า แม่นครับลักษณะแบบนี้
นี่ นี่นะครับเนาะ
เป็นน้ำนมปนเลือดๆเป็นหนองจักหน่อย
น้ำปนเลือดครับพี่น้องเด้อ คิดพอลอดจ่องกะทิทันทีครับผม
อันนี้คือผ้าขาวม้า
ผ่าเข้ามาเฮานี่นะครับเนาะเออ
ง่ายๆเลยเพราะว่าคันเราบ่มีเสือกไอ้แบบเสือกอ่อนๆนั่นน่ะเราใส่ผ้าขาวม้าได้
อ่า ครับ
ผืนหนึ่งเราก็มัดเป็นปมแล้วก็เฮ็ดเป็นบ่วง
อืม
บ่วงแล้วก็ต่อเสือกไว้
ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียงช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์นะครับผม อ่านี่แหละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะกติพาพี่พาน้องมาเก็บสาระความรู้แล้วก็เพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับพี่น้องเนาะสำหรับคนที่กำลังเลี้ยงวัวอยู่สำหรับมือใหม่ที่กำลังเลี้ยงวัวด้วยครับพี่น้องเด้อหรืออาจจะเป็นมือเก่าที่ยังบ่เคยเจอปัญหาแบบนี้ก็ได้ครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องผมก็อยู่ที่บ้านหนองแสงตำบลโพธิ์ไส อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะก็อยู่ที่คอกงัวของคุณวิราชขันเงินแหละครับผู้ที่เพิ่นปลูกหญ้าแพงโกลาขายนะครับพี่น้องซึ่งนอกจากที่เพิ่นปลูกหญ้าแล้วเพิ่นก็มีงัวงามหลายด้วยครับพี่น้องเนาะแต่ว่าคลิปนี้นี่อ่ามันจะมีเหตุการณ์นึงที่เกิดขึ้นกับงัวของเพิ่นนะครับเนาะพี่น้องก็เลยอยากจะมาถ่ายทำคลิปเพื่อเป็นอุทาหรณ์เพื่อเป็นองค์ความรู้นะครับพี่น้องเพื่ออ่า คนที่กำลังเลี้ยงงัวอยู่ปัจจุบันเดี๋ยวอีหยังที่เกิดขึ้นกับ งัวของเพิ่นนะครับเดี๋ยวสิพาไปพูดคุยกับทางเจ้าของงัวกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับอ่าขออนุญาตมาเบิ่งงัวหน่อยเด้อครับผม
ครับผม
อ่าเห็นว่าไอ้งัวของเฮาตอนนี้เป็นงัวแม่ลูกอ่อนเกิดปัญหานี่ปัญหาที่เกิดขึ้นนี่คือคืออีหยังครับตอนนี้ครับผม
เขาเอิ้นเต้านมอักเสบครับ
เต้านมอักเสบบ่ครับ
แม่นครับก็ปัญหามันก็คือว่าหัวนมหัวหนึ่งที่ลูกมันบ่ดูดตั้งแต่ตั้งแต่น้อยนั่นนะคือมันเกิดใหม่แล้วมันก็บ่ดูดเลยหัวนี่มันเลยมาประมาณ
อ่า อืม ครับ
สองเดือนกว่าแล้วครับเดี๋ยวนี้
สองเดือนแล้ว
ก็ยังบ่ดูด
อ่า
ก็เลยเกิดปัญหาว่าเต้านมอักเสบ
อืม
ครับแล้วเฮ็ดให้เต้านมเป็นแผล
ครับ
เขาเอิ้นภาษาหมอเอิ้นเต้านมระเบิด
เต้านมระเบิด
ครับมันสิเป็นแผลแล้วน้ำนมไหลออกข้างก็มีครับ
ครับ อืม
แล้วปัญหานี้นี่คันของเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวมือใหม่เนาะหรือบางคนบ่ทันเจอปัญหาก็บ่ทันรู้นะ
ครับ อ่า
ก็เราพยายามอย่าสิให้มัน มันโดนปานนี้
อ่า
คือว่างัวออกใหม่นี่เราพยายามให้มันได้กินทุกหัว
อืม
คือนมสี่เต้านี่เนาะให้พยายามกินทั้งสี่เต้า
ครับ
ครับถ้าเราบ่สามารถ ที่ว่าให้ลูกมันกินทั้งสี่หัวได้คือหัวใดหัวหนึ่งที่ว่ามันยังใหญ่อยู่เราก็ต้องเอาเข้าซอง
อืม ครับ
นะครับก็มัดขามันหยังดีๆคือเราต้องรีดรีดถิ้มเลย
อืม
ครับเพราะว่าคันปล่อยไปโดนมันก็สิเป็นปัญหาคือผมเป็น
ที่เป็นอยู่ตอนนี้นะครับเนาะ
ครับ ครับแล้วมันรักษายากพร้อมครับเพราะว่า
อ่า ครับ
คันเรารักษาบ่ดีนี่แผลมันอาจติดเชื้อ
อ่า ครับผม
แล้วก็ แล้วก็เชื้อนี่อาจเข้ากระแสโลหิตแล้วเฮ็ดให้เราเสียมาได้
อืม อา
บ่แค่ว่ามีปัญหาแค่นี้ คืออาจอาจแม่เขาอาจเสียไปก็ได้ครับ
อา อา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะว่าไอ้การที่เต้านมอักเสบแบบนี้อ่าลักษณะอาการเป็นจั่งใดแล้วก็ไปเบิ่งเต้านมเนาะครับพี่น้องเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
อ่านี่นะครับ
นี่แหละครับ หัวที่มันหย่อน หย่อนกว่าหมู่นั่นแหละครับ มันสิมีปัญหาคือ
คือหัวใหญ่ๆอยู่อยู่
คือ หัวใหญ่ๆอะล่ะอยู่ท้ายหมู่ล่ะครับนั่น
อ๋อ
แต่ก่อนนี่ใหญ่กว่านี้ครับผมก็รีดมาหลายมื้อแล้ว
นี่นะ ครับ
มันก็เริ่ม เริ่มยุบลงแล้วครับ
อาๆ
ครับผม
อานี่นะครับพี่น้องเนาะอันนี้บอกง่ายๆคือเป็นไอ้แม่ลูกอ่อนกำลังให้นมอยู่บัดนะครับ
แม่นครับ
บัดนี้ก็คือลูกงัวตัวนี้เนาะ
ครับ
อ่ามันดูดนมแค่สามเต้าว่าซั่นเถาะ
แม่นครับ
อีกเต้าหนึ่งมันบ่ดูดแล้วก็เลยเฮ็ดให้หัวนมข้างนี้มันไอ้มันบวมขึ้นเนาะครับพี่น้องเนาะคือบัดนี้ลักไอ้การแก้ไขนี่เราเราต้องรีดนมออกแม่นบ่ครับ
แม่น แม่นครับ ต้องรีดนมออกครับ
อ
รีดืเช้ารีดแลง
ม
แล้วก็ต้องฉีดยาประกอบด้วย
อา
ยาเนี่ยคันนี้เราก็ถามหมอก่อนว่า เพราะยาบางตัวนี่มันสิเฮ็ดให้น้ำนมหาย
ครับ
ครับ น้ำนมแม่หายลูกสิบ่มีนมกิน เราก็ต้องใช้ยาตัวโดยเฉพาะ
อืม
อันนี้คือหมอให้เพิ่นให้ฉีดออกซิ
ครับ โอ้ครับ
ออกซิเช้าแลงมื้อเช้าสิบห้าซีซี แลงสิบห้าซีซีนะครับ
คือสอง สองเทื่อต่อมื้อล่ะครับเนาะ
สองเทื่อต่อมื้อครับ แต่ผมต้องฉีดเอง
อา
คือหมอเพิ่นบ่ได้สะดวกนะ คือหมอเพิ่นก็บางเทื่อก็ติด
อ๋อ แนะนำ
เพิ่นติดงานหลาย เราต้องเฮ็ดเองครับ
อาๆ
อันนี้เราก็ต้องศึกษาแล้วก็คันเฮ็ดเองได้ก็ดีครับ
ครับ อา
มันสิบ่ได้ท่าเพิ่น
อืม
ครับผม
บัดนี้เป็นหยังไอ้คิดว่าเป็นหยังไอ้ลูกงัวคือบ่ดูดไอ้นมหัวนี้ครับผม
คือ คือนมแม่นี่เนาะ เต้านมมันใหญ่
อา อา
หัวนี่มันสิหย่อน หย่อนลง
อืม
ลงกว่าหมู่แล้วก็แม่นครับ
ลงต่ำแม่นบ่
แล้วลูกงัวเราตัวใหญ่ตัวสูง
อา อา
งัวน้อยมันดูดหัวได้ง่ายมันก็สิกินหัวนั้น
ก็คือมันสะดวกมันถึงอีกอืม
แม่นครับ มันถึงหัวใดง่ายมันก็สิกินแต่หัวนั้น เคยกินหัวใดก็สิกินหัวนั้นหัวนี้ก็เลยบ่ดูดเลย
อา ครับผม อา
ครับ
บัดนี้จั่งปัญหานี้ตามตามที่เราเลี้ยงวัวมาหลายๆนี่เคยเคยเกิดกับกับงัวเราบ่ครับเคยพ้อปัญหานี้บ่บ่เคยพ้อ
บ่ครับ มันก็ใหญ่อยู่ทุกตัวที่ว่าเลี้ยงมา
อา
มันมีลูกตัวนี้ตัว ตัวสี่แล้วเนาะ
ครับผม
สามตัวก็ใหญ่ แต่ว่ามันเดือนหนึ่งมันก็ดูด มันก็บ่เป็นหยังก็คือยุบไปเลยครับ
อืมก็ก็คือสามตัวที่แล้วก็คือดูดดูดอยู่
แม่นดูดอยู่ครับ แต่ว่ามันอายุประมาณเกือบเดือนน่ะจั่งดูดครับ
อา อืมแต่ตัวนี้เลยมาสองเดือน
แต่ตัวนี้สองเดือนกว่าบ่ดูดเลยครับ
อันนี้งัวสองเดือนบ่ครับนี่
ครับ สองเดือนกว่าๆนี่แหละครับ
โอ้สองเดือนตัวใหญ่เดะพี่น้องนี่
ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนั่นแหละครับ
นี่นะครับเนาะ
แต่เป็นตัวผู้
ตัวผู้นะครับ
ครับ
จั่งของไอ้คุณไอ้วิรัตขันเงินนี่อยู่นี่เพิ่นไอ้บ่แม่นเฉพาะปลูกหญ้าเดะครับพี่น้องคือเพิ่นเลี้ยงงัวงามหลายเด้อครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะนี่ปกตินี่เอ่อจั่งคอกงัวจั่งการจัดการคอกหรือว่าเฮ็ดคอกของเพิ่นนี่ครับเพิ่นดูแลอย่างดีเดะครับพี่น้องอ่าดูแลอย่างดีเลยล่ะการเก็บกวาดคอกแล้วก็ป้องกันยุงป้องกันแมงหมู่นี้แหมครับโรงเรือนเพิ่นนี่สิสะอาดสะอ้านแล้วก็ก็คือว่ารักษางัวดีในระดับหนึ่งแล้วครับแต่ว่าก็ยังมีพลาดเกิดขึ้น
ครับ ก็คือเราชะล่าใจเกินไป
ให้เห็น เออคือเราชะล่าใจนะครับพี่น้องเนาะ
ครับ
ก็คือไอ้ก่อนหน้านี้ก็เคยคิดอยู่แล้วนะครับว่าไอ้ถ้างัวบ่ดูดนมนี่ก็พอรู้จักอยู่เนาะว่าเต้านมสิอักเสบก็รู้อยู่อา
แม่นครับ แม่นครับก็ ก็ มันก็
ครับ
เราก็ลุ้นว่าลูกมันสิดูดคือซุตัวนั่นนะ บาดตัวนี้มันก็บ่ดูดเลย
อาๆ ครับ
มันก็เลยเกิดปัญหานี่ครับ
ครับ
ก็เลยอยากแนะนำพี่น้องว่า เออ ถ้ามันหัวนมตัวใดมันใหญ่
เออ
เราอย่าปล่อยให้โดน
อาคือหีดอก
เรารีดเรารีดออกเลย
อืม
คันงัวมันถีบมันเตะ เราก็จับเข้าซองแล้วก็มัดขามันดีดี
อา
มัดขาหลังสองขาดึงใส่อันนี้ไว้
ครับ
เอ้า ผมสิเบิ่งไอ้ ไอ้อุปกรณ์มัดของมัน
อาเด้อครับพี่น้องบัดนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ
มัน อ่ะ ถ่ายมาแล้วเดี๋ยวผม
อาอุปกรณ์มัดเด้อพี่น้องเด้อ นี่อุปกรณ์มัดคือยามมันมัดดีดนมมันบ่ครับนี่
แม่นครับยามเราสิรีดนมมันล่ะเพราะว่าเราต้องเข้าทั้งข้างหรือทั้งหลังแหละป้องกันมันมันเตะเรานั่นล่ะ
อ่า อ่าเตะอ่า
เพราะว่างัวบางตัวเนี่ยมันมันเตะเดะ
ครับ อืม
อันนี้คือผ้าขาวม้า
ผ่าเข้ามาเฮานี่นะครับเนาะเออ
ง่ายๆเลยเพราะว่าคันเราบ่มีเสือกไอ้แบบเสือกอ่อนๆนั่นน่ะเราใส่ผ้าขาวม้าได้
อ่า ครับ
ผืนหนึ่งเราก็มัดเป็นปมแล้วก็เฮ็ดเป็นบ่วง
อืม
บ่วงแล้วก็ต่อเสือกไว้เสือกเส้นใหญ่ๆจักหน่อยเพื่อว่าเราสิดึงใส่หลักมันสิมัดง่ายนะ
อ่า ครับ ครับ
คือเอาตัวนี้คล้องขามัน
เข้าขามันเถาะ
แล้วแม่นขาแต่ละข้าง
ครับ
ขาหลังน่ะ
อ่า
แล้วตัวนี้เราก็ดึงใส่หลัก
เออ
ใส่หลักใส่หยังเราคอกหม้องใดมันแข็งแรงน่ะ
อ่า ครับ
อ้าว
เอาสาเบิ่งครับลองเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวจะสาธิตให้เบิ่งนะครับบัดนี้วิธีการแก้ปัญหาหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วนะครับเนาะ
เอา ครับ
ทางที่เฮ็ดได้คือค่อยๆแก้ไปครับพี่น้องเนาะ
ครับ มันก็ปัญหามีไว้แก้เนาะเออคันเราก็ถามหมอเบิ่งว่าปรึกษาหมอแล้วเขาแนะนำว่าจั่งใดเราก็เฮ็ดเบิ่ง
อ่ามีไผแก้ครับค่อยๆแก้กันไปตาม เออ แนะนำแบบนี้ก็คือ
พอเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดเอง
นี่แหละครับคนเลี้ยงวัวก็คือจะได้ประสบการณ์ก็คือจากเหตุการณ์จริงๆนี่แหละครับพี่น้องเนาะ
ครับ
บัดนี้จังไอ้
เดี๋ยวผมมัด
อ่า
พานข้างมันก่อน หนึ่งก็ต้องพานข้างมันนำครับ เพื่อว่าพานหลังไว้มันถอยหลังนำนะครับ
โอ้
ต้องใส่เสือกเส้นใหญ่จักหน่อยครับ
นี่เด้อครับเด้อพี่น้องคือตอนนี้เป็นนั่นขั้นตอนการรักษาเต้านมอักเสบเนาะครับพี่น้องเนาะก็คืออ่าต้องเฮาต้องหีดออกอย่างเดียวครับพี่น้องรีดให้มันออก
นี่จนกว่ามันสิยุบจนว่าสิหายแล้วก็ลูกมันกินพู้นล่ะครับ
เออเพราะว่าไอ้ อันนี้อันนี้เห็นว่าคือมันมันดีขึ้นแน่แล้วแม่นบ่ครับตรงนี้
แม่นครับมันดีขึ้นแน่ล่ะครับผมรีดรีดต่อกันสามมื้อ
นี่ ที่พาเบิ่ง อืมนี่นะครับสิเป็นเป็นโลพุ่นล่ะพี่น้องนี่หัวนมเต้านี่นะครับพี่น้องเนาะ
ครับ แล้วก็ฉีดยาประกอบฉีดยาต่อกันสามมื้อเช้าแลงเลยครับ
อ่า ฉีด โอ้ก็คือถ้าบ่ฉีดจังงั้นหัวนมมันสิเป็นแผลเลยแม่นบ่ครับ
แม่นเป็นแผลครับ
มันก็สิจะทะลุออกข้างพร้อมมันสิ
ครับเราต้องเราต้องมียากันหนอนกันหยังพร้อมอีกเพื่อแมลงวันมันสิไปไข่ใส่มันสิเป็นหนอนอักเสบครับ
โอ้ นี่พี่น้อง ทางที่ดีเราป้องกันไว้ดีกว่าแก้ครับพี่น้องแต่ว่าคันจังใดคันมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องหาทางแก้ไขให้มันดีที่สุดครับพี่น้องนี่แหละเพิ่นก็สิทำการรีดอ่าน้ำนมออกจากเต้าที่เอ่อมันเป็นเต้านมอักเสบนะครับพี่น้องเนาะนี่นะครับพี่น้องก็ทำการล็อกบัวไว้ครับนี่คันบ่มีซองนี่แหละเพิ่นก็กันไว้นะครับพี่น้องนี่แหละอ่า
แม่นครับ เลย
นี่ นะพี่น้องเห็นบ่ก็คือล็อกไว้กันงัวมันเตะครับพี่น้องเนาะนี่ ซึ่งอันนี้อีกตัวนึงที่เป็นงัวงามของเพิ่นนะครับเด้ออันนี้ก็ลูกลูกซีไว้ตัวเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ตอนตอนที่ผมมาถ่ายตัวนั้นมันออกตั้งเป็นตัวสีแดงๆนวลๆอยู่นี่ครับพี่น้อง
แม่นครับ มันตัวน้อยๆที่ออกได้เดือนกว่านั่นล่ะ
ตัวน้อยๆตัวน้อยได้เดือนกว่าที่ผมมาถ่ายนะครับแต่ว่าบัดใหญ่ขึ้นมาตัวนี้จักเดือนแล้วครับจักสี่ห้าเดือน
ห้าเดือนครับมัน
ประมาณห้าเดือนครับพี่น้อง
เพิ่งหย่านมมันครับ
โอ้เพิ่งยานมนะครับนี่
แม่นครับเพิ่งแยกคอกหย่านมจากแม่มัน
นี่ บัดนี้สีสีนี่เปลี่ยนไปครับพี่น้อง
สีเข้มเลยแหละครับ
สีเปลี่ยนไปกับสีคนละตัวเลยครับพี่น้องเป็นคนละสีเลยล่ะจากสีออกเหลืองๆเนาะตอนนั้นเนาะเม็ดข้าวเปลือกไหม
แม่นครับมันออกเหลืองๆ
ตัวนี้มันจะเป็นสีแดงดำสีไอ้สีก็สีนี่หมากไหมครับพี่น้อง
เพิ่นอยาก อยากตื่นๆคนจักหน่อยเป็นจั่งใดบุ
เออ มันเป็นตื่นไหมตื่นจักหน่อยครับพี่น้อง
ตื่นของ
โอ้ตัวนี้น่าสนใจครับพี่น้อง อ่านี่เด้ออันนี้เป็นงัวแม่พันธุ์หลักของเพิ่นในคอกนี่เด้อครับพี่น้องเด้อได้ลูกมาสี่ตัวน่ะลูกที่สี่ของซีไว้เป็นตัวผู้นะครับพี่น้องนี่แหละแต่ว่าตัวที่สี่นี่มันเต้านมหัวนมขางนี่มันบ่ดูดครับพี่น้องมันก็เลยเฮ็ดให้เต้านมอักเสบนะครับเนาะก็เลยอยากจะ
มันยาก ออก
เก็บ โอ้ได้ออกคอกดีใจครับพี่น้อง
ครับ
ก็เลยอยากจะเก็บสาระความรู้เนี่ยแหละพี่น้องเป็นอุทาหรณ์แล้วก็มาอ่าให้เบิ่งวิธีการแก้ไขเนาะเมื่อมันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นแล้วเราควรจะเฮ็ดจั่งใดนี่แหละครับผ้าขาวม้าที่เพิ่นเอามาเมื่อกี้นะครับพี่น้องอ่าก็สิล็อกขามันไว้นะครับพี่น้องเนาะ
เวลามัดเราก็ระวังเด้อ
เออมันไวแท้เดะครับพี่น้อง
เขา แม่นระวังขามันเทื่อมันสิเตะเราเนี่ย
อ่าล็อกแบบนี้เนาะครับเนาะคล้องเข้าไป
แม่น
อ่า
คล้องแล้วก็รัดเป็นบ่วงเลย
อ่า
เพื่อยามงัวดิ้นมันสิมันสิบ่เจ็บขานะครับถ้าเขามามันมันมันบ่รัดแรงนะแต่เราเสือกเลยนี่
อ่า อ่า ขาบาด
มันสิเจ็บขาขามันสิเป็นแผลได้ครับ
อ่านี่นะครับพี่น้อง
ก็ดึงมาเลยดึงให้มันตึงๆเลย
ตึงๆบ่ให้มันยันได้นะ
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องสาเหตุที่ใส่ผ้าขาวม้าคือป้องกันกับงัวพร้อมพี่น้องบ่ให้งัวมันเจ็บนะครับเนาะ
อันนี้ ครับ
อ่า
คันผู้ใดมีเสือกอ่อนๆแบบหมอเขาใส่ก็ใส่เสือกก็ได้ครับ
ครับ ก็คือคันคันแม่นนั่นคันแม่นนมคนมันก็สินมห้าวบักใหญ่ล่ะครับพี่น้อง
แม่นนมคัดเขาเอิ้นนมคัดแหม
นมคัดเออเราก็ต้องได้บีบออกแหม
แม่นครับคือกัน
คันแม่นผู้หญิงก็สิจั่งไอ้เมียผมนี่ตอนให้มีลูกน้อยก็สิปวดเต้านมนะครับพี่น้องนมมันไข่แหม
คือกันครับคือกันคือคนนั่นล่ะครับ
คือกันกับคนล่ะครับพี่น้อง อ่า
เดียวกันกับคนนั่นล่ะ
นี่นะครับก็ต้อง
ช่วงหนึ่งมันจนเป็นไข้ครับเป็นไข้ผมได้ให้ยาเลย
อ่า โอ้เนี่ยเต้านมอักเสบนี่นะครับ
มันเจ็บเต้าแม่นครับมันเป็นไข้เทื่อหนึ่งแล้ว
ก็คืออาการถ้าง่วงๆเพิ่นก็สิเก็บอยู่บั่นเท่านั้นเนาะ
แม่นมันเจ็บแต่ว่ามันก็หมอยังว่ามันยังดีนะมันยังบ่สุดเพิ่นว่า
เออ โอ้คือปกตินี่คันเป็นหนักนี่สิเป็นจั่งใดก่อครับอาการ
เออ แม่น ไอ้เป็นแผลแล้วก็
ถึงกับ อ่า
ติดเชื้อในกระแสเลือดเลยครับ
ก็เป็นเป็นแผลแล้วก็อาจมีโอกาสติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็งัวก็สิตายได้เลยเนาะครับเนาะ
แม่น แม่นเฮ็ดให้งัว แม่นตายได้ครับ
โอ้นี่ครับพี่น้องบ่ธรรมดาเด้อครับเด้อ
มานี่เด้อ
คันผู้ใดมีเอ่อ
มานี่เด้อ
งัวแม่ลูกอ่อนอยู่ครับพี่น้องก็พยายามเบิ่งนะครับเด้อหัวนมมันเอ่อดูดได้บ่มันดูดถูกเต้าบ่จังซี่แหมครับนี่นะครับเนาะพี่น้องนี่ล่ะก็มัดขางัวไว้จังซี่ล่ะครับพี่น้องเนาะนี่อีกอย่างหนึ่งอ่าผมมักคอกคอกของไอ้คุณพี่วิราชนะครับพี่น้องเนาะคอกเพิ่นสะอาดสะอ้านดีดีครับพี่น้องเบิ่งคอกมาตรฐานแล้วก็การจัดการคอกจัดการฟาร์มนี่เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเด้ครับอยู่นี่พี่น้องอ่า
เก็บขี้มันทุกมื้อล่ะครับมันจั่งสินี่จั่งบ่เหม็น
เก็บขี้ เก็บขี้ทุกๆมื้อแล้วก็สะอาดสะอ้านมากๆครับพี่น้องนี่ขนาดช่วงนี้หน้าฝนฝนตกทุกมื้อเป็นเดือนแล้วพี่น้องนี่คอกของเพิ่นถือว่าสะอาดมากๆเลยครับนี่พี่น้องนี่ก็ให้เบิ่ง
พยายามก็คันหน้าแล้งเรามีดินแห้งเราพยายามสต๊อกดินแห้งไว้จักหน่อย
เอาถาดมาใส่บ่ให้จั่งใดครับ
แม่นมาใส่แทนแกลบครับเพราะว่าแกลบซุมื้อนี้ก็โลละสองบาทกว่ามันบ่ไหวแพงแล้วก็เฮ็ดให้งัวกีบกีบมันสิเปื่อยคันใส่แกลบ
โอ้ครับพี่น้อง ครับผม ครับ
ครับถ้าใส่ดินแห้งนี่มันก็ดีอย่างคือ
อืม
คือเหี่ยวมันสิซึมไปเลยแล้วก็มันช่วยบ่ให้คอกเหม็นปานใดก็ก็ยังทุเลาอยู่ครับใส่ดินแห้ง
อ่า ครับผมอ่า
ผมสิทำการรีดลองเบิ่งมันสินี่
วันนี้ ขั้นขั้นตอนต่อไปครับเฮ็ดในบัดนี้รีดเล่นบ่บัดนี้
รีดเลยครับรีดเต้าเดี๋ยวว่านี่เลย
อ่า นี่ก็คือมัดขาล็อกงัวเรียบร้อยแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อเพิ่นก็ล็อกใส่ข้างนี่แหละอ่าอ่าเดี๋ยวผมพาเบิ่งจากทางนี้ก่อนเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นั่น
อ่า แต่ป่านนี้มันยังเตะได้เพราะว่ามันเจ็บอ่ะ
ตาปานนี้บ่ยังยกขาถกได้อยู่พี่น้อง
ครับแต่ว่ามันก็เตะทั้งหน้าเราบ่ได้เพราะว่าเรามัดดึงหลังมันแล้ว
อ่ามันก็ถกได้แต่ข้างหลังเนี่ยนั่นล่ะ
ครับเอาผ้าเช็ดน้ำเฮ็ดเช็ดให้ทำความสะอาดเขาจักหน่อย
ผ้าชุบน้ำเช็ดบ่ครับ
แม่นครับคันดีก็คือผ้าผ้า แช่น้ำอุ่นล่ะครับ
อืม
หัวนมจะแข็งจักหน่อยล่ะครับ
อ่าคือหัวนมตัวนี้มันแข็งเลยบ่ครับเนี่ย
แม่นแข็งครับ
โอ้นี่พี่น้องบิวเห็นบ่นม
เห็นบ่ มันนมมันสิเป็นเลยเนี่ย
นี่
มันสิเป็นปนปนปนเลือดๆนิดนึง
ข้นๆบ่ครับเลยพี่น้อง อ่า
ครับ
ก็คือหม่องหม่องหัวนมตัวนั้นมันสังเกตลักษณะห้อยเป็นแผลเด้ครับพี่น้องนะ
แม่น
เป็นแผลก็สิหายแล้วพี่น้องโอ้แบบนี้ก็ถือว่า
รีดยากนี่ครับนมมันสิเป็นแข็งเป็นก้อนคือคล้ายๆชีสเนี่ย
คล้ายๆชีสมันสิเป็นมันแข็งไหมครับพี่น้อง
แม่นมันสิมาตัน
เออ
แล้วก็ถ้ามันหลายขึ้นหลายขึ้นเพราะว่าลูกมันดูดสามหัวมันก็กระตุ้นเนาะ
เออ
หัวนี่มันก็สิไหลลงมาเห็นว่า นมมันดีคล้ายๆเป็นเลือดนิดนึงอ่ะ
ครับอ่าเห็นว่าพี่น้องสังเกต
มันแข็งอืม
อ่ามันก็สิเป็นไอ้นมแล้วก็ปนเลือดออกมานะครับเนาะ
ครับเราก็พยายามนวดเต้ามันให้น้ำนมมันลงมาหัวแล้วเราก็รีดออก
อืม
นะครับยังรีดยากอยู่เพราะว่า ปกติแล้วมันต้องรีดแต่เช้าผมก็ติด
เออ ครับ
<laughs> ถ้ายากอยู่มื้อนี้ก็เลยต้องไปเฮ็ด
ค้ายากตัดหญ้าอยู่นะครับเนาะ
ครับนี่มันจะเป็นลักษณะนี้แหละ
นี่พี่น้อง ครับ
เดี๋ยวมันมีภาพที่ผมรีดออกหลายๆอยู่เดี๋ยวผมสิส่งให้ให้เบิ่ง
เอาเออเดี๋ยวสิเอาภาพที่เพิ่นรีดออกให้หลายประกอบไว้นำนะครับเด้อว่านมตอนรีดออกมาเป็นจั่งใดปนเลือดบ่ครับตอนนั้น
แม่นครับมันก็ปนเลือดแน่เป็นนี่แน่เป็นแดงๆนะครับเป็นคล้ายๆที่ล่ะ
อืม มื้อนี้เฮาเฮารีดจักเทื่อครับมื้อหนึ่งฮะนี่
หมอเพิ่นว่ารีดเช้ารีดแลงเลยครับคันมันใหม่ๆแต่คันคันมัน้ยุบแล้วก็อาจสิมื้อละเทื่อก็ได้เนี่ย
รีดเช้า โอ ครับโอ้น้ำพี่น้อง
นี่มัน มันก็เริ่มเริ่มเริ่มมีน้ำออกมาแต่ก่อนบ่ออกเลยเด้ครับเป็นน้ำมันสิเป็นตอนเลย
เออ เต้ มันสิเป็นแข็งๆบ่
แม่นเป็นตอนๆคือคล้ายๆชีสอ่ะ
ครับ
ชีสคล้ายๆนมข้นอ่ะไอ้นมมันสิเป็นก้อน
นี่พี่น้อง นี่ อ่ามันก็สิห่าวนมมันล่ะพี่น้อง
ครับ
สังเกตการไอ้ไอ้รีดนมนี่คือนวดน้ำเต้ามันนำกันเนาะนวดเต้านำ
แม่นครับค่อยรีดค่อยเห็นเพราะว่ามันเจ็บเราก็อย่าเฮ็ดแรงหลาย
อืม
เนี่ยถึงว่ามันต้องฉีดยาประกอบนำช่วงแรกๆครับนี่มันก็ฉีดมาต่อกันสี่มื้อสามมื้อสี่มื้อล่ะ
อ่า ฉีดฉีดต่อกันเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับเช้าแลงเช้าแลงเลย
อ่า บัดนี้ช่วงแลงเราสิฉีดอีกประมาณจักโมงครับนี่
มันก็ ประมาณเช้านี่ก็ประมาณโมงสองโมงเราก็เริ่มเริ่มฉีดยาแล้วก็รีดเลยแหละครับ
โอ้เดี๋ยวสิพาเบิ่งทางท้ายทางนี้ครับพี่น้องบัดนี้ผมถามแหน่งัวแม่ลูกอ่อนให้นมลูกจังซี่การฉีดยานี่มันมีมันมียาต้องห้ามต้องหยังบ่มีข้อ
มีครับมีมี
ข้อจำกัดบ่ครับ
ถ้าเพ้นสเต็ปนี่คือน้ำนมหายเลยฉีดบ่ได้ครับ
โอ้ก็ต้องระวังตัวนี้อีก
แม่นต้องระวังต้องถามหมอนำคันเรา
ต้องให้หมอเพิ่นแนะนำว่าตัวนี้ตัวนี้
แม่น แม่นครับต้องถามยาเพิ่นนำ
ครับ อืม
ว่าตัวใดสามารถฉีดได้หัวให้นมลูกอยู่จังซี้
ครับ
อัน
นี่นะครับพี่น้องเด้อค่อยๆหีดออกจังซี่ล่ะ นี่ แต่ว่าลูกงัวนี่บ่มีผลหยังบ่ครับกินนม
บ่ครับบ่เป็นหยัง
อืมครับ
มันก็กินสามหัวปกติแหละหัวนี้ก็บ่กินนะครับ
ตามหัวปกติครับ
ก็เลยพูดถึงว่าเราต้องรีดให้มันจนกว่ามันสิ
นี่
หายจนสิเซาพู้นแหละ
อืมก็ต้องรีดให้มันออกจนเซาพุ่นเด้อครับพี่น้องนี่ตัวนี้เนาะ
ครับหมอว่าประมาณสองอาทิตย์แหละครับ
มันก็สิเซาแม่นบ่ยุบ
ครับก็สิยุบสิหยังอันนี้ก็ถือว่ายุบหลายเติบแล้วครับ
อืม
แรกๆนี่เต้านมนี่เพีย
ใหญ่ๆกว่านี้บักหลายบ่ครับ
ใหญ่ครับใหญ่หลาย
ใหญ่กว่านี้สองเท่าพุ่นติเป็นเป็นอีกเท่าหนึ่ง
เป็นเหลื่อมม่วงๆพู้นแหละ
โอ้ โอ้ตอนฮีดออกเที่ยแรกสิบ่หลายปานหยังติครับ
ประมาณสองถ้วย
<laughs> สองถ้วยแล้วครับพี่น้อง โอ้ คิดพ้อลอดจ้องกะทิทันทีครับผม นี่นะครับพี่น้อง
มันรีดยากครับเพราะว่ามันมันมันแข็งเราต้องค่อยรีด
ค่อยๆนวดให้มันเป็นละลายแม่นบ่
ครับ แม่นครับให้มันนี่เพราะว่า
โอ้สังเกตว่ามันเป็นอันนี่ไหมพี่น้องมันเป็นก้อนเลยไหมนมเม็ดเป็นเม็ดแล้วก็
แม่นครับ
มันจะมีปนเลือดนะครับเนาะ
ปนเลือดปนเลือดเป็นหนองครับบาง
เออเป็นหนองคล้ายๆเป็นหนองนั่น
ดีที่ยังบ่ทันเน่าบ่ทันอันนี้ <laughs> มันบ่เหม็นคันเหม็นหนอนจ๋อเลยโอ้แฮ่งรักษายาก
เออ เออ อืม
ยิ่งถ้าคอกเจื้อนๆเด้อป่านนี้บ่อยู่แล้วล่ะผมว่า
ครับ ยิ่งหน้าฝนนี่ยังอีกพี่น้องเอ้ย
ย้านติดเชื้อพุ่นละหลายอันนี้ดีที่ว่าคอกมันบ่บ่ชื้นปานใดมันก็เลย
เออ ครับ เออ นี่พี่น้องขนาดเพิ่นเอ่อถือว่าเอ่อเพิ่นดูแลอย่างดีที่พี่น้องการจัดการคอกการดูแลงัวหมู่นี่แหมพี่น้องดูแลอย่างดีเด้ล่ะครับ นี่ก็ยังยังพลาดโอกาสขึ้นมาได้ก็คือ อันนี้เกิดจากความชะล่าใจของเฮานำบ่ครับตัวนี้จั่งใด
แม่นครับชะล่าใจว่าลูกมันสิกินคือซุเทื่อนั่นนะ
โอ้ เพราะว่ามันเคยให้ลูกมาตั้งสามตัวสี่ตัวแหมพี่น้องเนาะสามตัวก่อนหน้านี้มันก็ผ่านไปเดือนหนึ่งมันก็มันก็ดูดอยู่
ครับ
ตัวนี้สองเดือนแล้วบ่ดูดเลย คือบ่ดูดเลยแม่นบ่ครับ
บ่ดูดเลยครับบ่กินเลย
นี่พี่น้อง
แล้วแม่มันก็น่าสิเจ็บหัวนมมันนั่นล่ะเจ็บเต้าลูกมาใกล้ก็อาจสิเตะอะลูกก็เลยบ่กินเลย
นี่แหละ อาๆครับ บัดนี้ก็สังเกตได้ว่านี่เป็นเต้านมแบบนี้คือแม่มันสิหงุดหงิดอยู่แม่นบ่ครับ
มันก็หงุดหงิดล่ะครับลูกมาใกล้มันก็เตะยึกๆอยู่กัน
อืม
นะ
อา นี่แหละครับพี่น้อง อ่า เราก็ค่อยๆนวดไปจั่งซี้บ่ครับ
แม่นครับนวดให้น้ำนมมันลงมาหัวนี่
ครั้งครั้งหนึ่งเราสิเราสิเฮ็ดโดนโดนบัดใดในการไอ้รีดออกนี่ครับ หรือแล้วแต่
มันก็ พูดแล้วแต่แต่มื้อมื้อวานนี่ผมรีดสองชั่วโมงครับ
จนหมดพู้นติ
แม่นจนจนหัวเหี่ยวนะครับ
โอ
อัน้นี้มันก็ถือว่ามันยุบลงหลายมันออกหลายมื้อวานนี่ครับ
อาๆนี่
มันเพิ่ง ครับ
ขนาดนี้ยุบยุบลงหลายแล้วเดะพี่น้องเพิ่นว่านี่ยังเต้าใหญ่กว่าหมู่สังเกตเห็นชัดเจนเลยล่ะ บัดนี้ที่ว่ามันทะลุออกข้างมันทะลุออกตึกข้างตรงไหนครับ
พี่ครับมันเป็นแผล
ก็คือนม
แม่น
นมนี่มันสิออกข้างเลยเนาะ
แม่น้ำนมไหลออกพี่แล้วเป็นวุ่นเอาดิ
โอ
ผมก็ต้องใส่ยายานี่มันมันกำลังแห้งแล้วครับแห้งแผลปิดแล้วก็คือบ่ออกแล้ว
้ ทา โอ้ก็จะเป็นบริเวณออกออกนำเต้านมเลยครับพี่น้อง
แม่นครับ เขาเอิ้นเต้านมระเบิดอะหมอหมอบอกว่าเต้านมระเบิด
อ่าเต้า เต้านมระเบิดก็เป็นนะพี่น้องเด้อ นี่ระวังดีๆครับอันนี้บ่แม่นเรื่องเล่นๆนะครับพี่น้องนี่
ครับ
อ่า สำหรับผู้ที่เลี้ยงวัวโดยเฉพาะมือใหม่ครับพี่น้องบ่เคยพ้อนี่ครับพี่น้อง อ่า ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอ่าอย่างยิ่งแหละครับในการอ่า เลี้ยงวัวนะครับเนาะเพราะว่า
มันปัญหามันก็มีหลายอยู่ครับ
หลากหลายปัญหานะครับเกิดขึ้นกับวัวเนาะ
ครับ ของมีชีวิตเนาะมันก็คือคนนั่นแหละมันก็มีเจ็บมีป่วยมีไข้มันก็ธรรมดาแต่ว่าเราก็ต้องรู้จักรักษามันป้องกันไว้ก่อน
อ่า ครับ อ่า อา
อันนี้วิธีป้องกันก็อย่าสิปล่อยคือผมมันสิยากเห็นมันเลยนะมัน
อา ครับ
รีดเสารีดแรงอยู่เนี่ยกว่ามันสิหายแต่มันหายมันก็โอเคแหละบางบางตัวมันเสียชีวิตด้วยก็มีหัว
อืม นี่ นี่นะครับพี่น้องอ่าเสียทั้งเงินค่ารักษาแล้วก็เสียเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นอีกครับพี่น้องก็ต้องมาคั่วอยู่นี่นะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่นี่นะครับ อ่าโอ้งัวตัวนี้ก็เป็น แม่ใหญ่เป็นแม่หลักของคอกนี่เลยบ่ครับนี่
แม่นครับมันติดสัดแล้วเด้พี่
ตัวนี้ก็ติดสัตว์ขนาดผสมได้ไปนี่
จังว่าเนี่ยผมคันที่ผสมผมก็ยังเรียกเต้าผมยันมัน <laughs> ที่ผลผมว่าเดี๋ยวเสารอบหนาวล่ะ
ถ้าเอารอบหน้าใส่เลือดตนให้มันหายก่อนตอนนี้
แม่นครับรักษานมให้มันหาย
อ่า แต่ว่าได้ให้ลูกงามพี่น้องตัวนี้ ออกออกลูกแดงทุกตัวเลยบ่ครับ
แม่นครับแดงทุกตัวเลย
อืม นี่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ให้เพิ่นรีดนมไปเนาะเดี๋ยวผมสิพายางเบิ่งบริเวณขอกๆบัดนี้จังไอ้แม่เท้าตัวนี้ก็ ท้องแล้วแม่นบ่ครับนี่
ห้องแล้วครับ
โอ้แม่บักใหญ่เด้ครับพี่น้องตัวนี้
ผสมไอ้พริกแดงไว้ครับ
ผสมพริกแดงจากวิเลฟาร์มนะครับพี่น้อง
ครับผม
อ่าตัวนี้เป็นเท้าโบดย่างหนาแล้วก็สวยมากๆครับพี่น้องซึ่งคอกงัวอยู่ของคุณไอ้วิราชนี่ครับพี่น้องบ่แม่น งัวหน่อยๆเด้ครับพี่น้องเนาะงัวหลายแล้วก็มีแต่แม่ใหญ่ครับพี่น้องโดยเฉพาะแม่บอกแม่พันธุ์นะครับพี่น้องเนาะ นี่ผมก็สิถือโอกาสในช่วงที่เพิ่นรีดนมอยู่นี่นะครับพี่น้อง สิพายางชมงัวอยู่ในนี่ครับพี่น้องเนาะอ่า นี่ครับพิกัดตรงนี้ก็อยู่บ้านหนองแสงนะครับพี่น้องเด้อตำบลโพไสอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม อ่านี่นะครับเนาะ นี่ นี่นะครับตัวนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะครับหัวโล้นๆนี่ครับพี่น้องเนาะ อ่าตัวนี้ก็เป็นแม่ของไอ้ตัวดูเดินหน่อยทั้งคุณเหรอครับลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนี่นี่นะครับเนาะบ่แน่ใจว่าตัวนี้ท้องไปด้วย
ยังอยู่ครับยังว่าได้ผสมอยู่
ตัวนี้ท่านได้ผสมนะครับตัวนี้มีแม่บดกับแม่ใดครับที่ท้องแม่กลางนี่บ่
แม่นครับแม่กลาง
แม่กลางนี่ใส่ใส่พอใดครับนี่
มันเป็นพอของโตครับเป็นสายของไอ้สอนล้ำครับ
โอ้สายของสอนรามมันนี่ผสมคมโตด้วยครับพี่น้องเด้อนี่แหละครับผม แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นงัวสาวว่าท่านผสมครับผมนี่ ตัวนี้ว่าที่เป็นลูกอันดามันเป็นบ่ครับ
ลูกดีบีครับของไอ้
โอ้ยลูกลูกดีบีใน
ของหมอต้มครับ
ของหมอโต้งนะครับที่พอมันตายแล้วครับพี่น้องเนาะบ่เป็นอันดามันบ่ได้ ตัวนี้แหละเป็นลูกดีบีครับพี่น้องเนาะ อ่า ดี บี หนึ่งทับสองหนึ่งหนึ่งอ่ะตัวนี้ นี่นะครับพี่น้องโอ้ งัวของเพิ่นอยู่นี่มีแต่โตงามนี่ครับพี่น้องนี่นี่เดี๋ยวผมจะพาให้เบิ่งด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะอ่า นี่อาจจะเหมือนจักหน่อยครับผม นี่นะครับเนาะวัวที่นี่นี่ครับพี่น้องเพิ่นมีให้ชมงามๆหลายตัวเด้อครับพี่น้องเด้อมีแตะบักตันๆ
ไม่เปิดราคาเด้อ
อันนี้ก็
จะไม่ได้เปิดราคา
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เปิดราคาเด้อครับพี่น้องเด้ออ่านี่นะครับ มีแต่ตัวงามนี่ตัวนี้ก็ถือว่าสุดยอดได้อล่ะลูกของไอ้ ดี บี หนึ่งทับสองหนึ่งหนึ่งนี่ครับพี่น้องของหมอตรงนี่ตัวนี้เนาะอ่า น้ำเนี่ย โอ้มาเห็นง่วงงามขึ้นแล้วสะออนครับพี่น้องเนาะอ่า แต่ที่พายางไปเบิ่งไอ้ ตรงบริเวณที่เพิ่นรีดนมอีกครับพี่น้องอ่า อาจจะมืดๆจักหน่อยนะครับพี่น้องเด้อเพราะว่ามีผ้ามุ้งกันยุงกันแมงนะครับครอบไว้ อ่านี่นะครับเนาะ อ่า นี่ กำลังรีดนมเราได้ล่ะเด้อ เดี๋ยวเราเป็นรีดนมให้ลูกนี่นะครับเนาะ แล้วก็หายแล้ว แม่บักใหญ่ที่ครับพี่น้องเลย ส้นสูงกับสี่ร้อยหกสิบพุ่นละพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวนะงวดอยู่นี่มีแต่ตัวอ้วนนะครับเด้อ นี่พี่น้องนะ นี่นะครับเด้อหลังจากที่รีดไปนะครับพี่น้องเนาะ
ครับหัวนมมันก็สิเริ่มยุบลงได้ครับ
อ่า นี่นะครับเด้อที่รีดออกมาก็ที่มีเอ่อน้ำนมข้นๆปนเป็นหนองแล้วก็ปนเลือดนะครับเนาะ อ่านั่นนะครับก็ยังรีดออกอีกเรื่อยอยู่เด้อครับพี่น้องนะ อ่ะนั่นเห็นปะ อ๋อ นี่ก็สีมีแห้งหลายนะครับออกแบบนี้
<laughs> ทั้งมีแห้งทั้งเจ็บ
เอาตึง นี่นะครับเนาะแต่ห้องนวดนวดไปเรื่อยมั้งครับนี่
ครับนวดไอ้นวดหัวนม หม่องหัวนี่มันก็ต้องรีดออก
อืม
มันแข็งครับมันอยากมีมาขวางไอ้หูน้ำนมมันปึดปัดปึดปัดเนี่ย
อืม บัดนี้ตามที่คุยกับหมอเพิ่นนะครับเพิ่นว่ากันจากหลังจากรักษาพวกนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันมีผลต่อการให้ลูกในตัวต่อไปบ่มีผลต่อลูก
บ่มีปัญหาครับ
มันหายบ่บ่มีปัญหานะครับเนาะอืม
บ่มีปัญหา คันมันหายมันคือคันลูกมันมาดูดแล้วก็คือจบแล้วครับ
อ่าเดี๋ยวนะครับขออนุญาตหลอดไปเบิ่งตัวนี้หน่อย
อยากตื่นตื่นจักหน่อย
มัน ตื่นคนเนี่ยเนาะครับที่แม่ลูกตัวนี้ผมบ่เชื่อเลยว่าตัวนั้นออกเหลืองๆแดงๆไอ้เม็ดข้าวแดงๆเม็ดข้าวเปลือกเหลืองๆไหมครับพี่น้องแต่ว่าใหญ่ขึ้นมานี่แหมสีไหมครับพี่น้องนี่โอ้ยๆๆๆ
<laughs> ตื่น
ไอ้บ่ไปใกล้ดอกลูกอ๋อ
อ่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
อ่านี่นะครับพี่น้องสีนี่เป็นสีไอ้เม็ดอ่ายังก่อนเม็ดบักขามใหม่ๆนะครับพี่น้องเนาะอันนี้ลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หกตัวแม่นะครับเด้อพุ่นละ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
แม่มันก็อยู่ทางพุ่นครับพี่น้องนี่นะครับพี่น้องเนาะนี่แหละเพิ่ง
อาจสิหมดแล้วล่ะครับพี่บ่หลายปานนี้
อ่า ก็มื้อเช้ารีดแล้วบ่ครับเทื่อนึง
บ่ได้รีดครับมื้อเช้าบ่ได้รีด
โอ้บ่ได้รีดนะครับเนาะ
ครับมันน่าสิใกล้แล้วล่ะใกล้สิหายคือหมอเพิ่นว่าล่ะครับมันยุบลง
อ่า ใกล้ใกล้หายแล้วพี่น้องนี่เด้อฟังทางนี้ครับพี่น้องเนาะนี่
นี่แหละครับสิ่งที่มันรีดออกมาเนี่ยมันสิเป็นจั่งซั้นเป็น
อ่า
อ่า
นี่นะครับเด้ออันที่รีดออกมาแล้วก็สิเป็นลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้องเด้อ
อ่า แม่นครับลักษณะแบบนี้ครับ
นี่ นี่นะครับเนาะ
เป็นน้ำนมปนเลือดๆเป็นหนองจักหน่อยนะครับ
น้ำปนเลือดครับพี่น้องเด้อกะจังใดกะขอเก็บไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับพี่น้องเนาะสำหรับทั้งมือใหม่มือเก่าแหละครับพี่น้อง เฮาอย่าชะล่าใจครับพี่น้องถ้าหัวนมมันใหญ่หรือว่าดูดบ่ครบจังซี่ก็ให้เฮารีดออกครับพี่น้องเนาะก่อนที่มันจะสายเกินไปเพราะว่าตาม อ่าตามที่คุยกับหมอเนี่ยคุณคุณหมอเพิ่นบอกว่าครับมันเป็นแผลหรือว่าเป็นอาการหนักก็นี่อาจจะมีการติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็เฮ็ดให้งัวเฮาเสียได้ครับพี่น้องเนาะก็
ครับ
ถือว่าทรัพย์สินของเฮานี่ เฮาต้องรักษาเบิ่งให้ดีครับพี่น้องเนาะอ่า
แม่นครับครับ
คลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับทางคุณวิราชขันเงินนะครับเนาะที่
ครับ
อ่านำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาเผยแพร่เพื่อพี่น้องเกษตรกรชาวงัวของเฮานะครับพี่น้องเนาะ
ครับ
อ่านี่นะครับพี่น้องเนาะอ่าจะในคลิปนี้ก็ขอพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับบัดนี้ก่อนที่จบคลิปนี้อ่าทางคุณวิราชนี่มีอิหยังอยากจะฝากพี่ฝากน้องเพิ่มเติมบ่ครับ
ก็ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับช่วงนี้ราคางัวก็ดีแด่เนาะเออถ้า
อ่าสำหรับ
มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าผู้ซื้อผู้ขายล่ะอ่าคันผู้อยากได้เงินช่วงนี้ก็คือสามารถปล่อยก็เออได้ราคาดี
อ่า ได้ราคาดี
ครับผมแล้วก็
อ่า
พยายามดูแลรักษางัวนี่แหละครับคือมันก็เป็นทรัพย์สินส่วนหนึ่งของเราเนาะ
อ่า ครับ
ตัวหนึ่งก็บ่น้อยๆบาท
ครับ
ถ้ามันเป็นหยังไปก็ถือว่าสูญเสียการสูญเสียก็บ่อยากให้เกิดขึ้น
อ่า ครับ
ก็ที่ว่าให้พี่มาทายก็ถือว่าเป็น เป็นเพื่อว่าฝากพี่น้อง
อืม
เป็นข้อถือว่าเป็นแนะนำซะไป
อ่าแนะนำนะครับ
ครับเพื่อว่าปัญหาแต่ละคนมันอาจจะเกิดขึ้นแบบนี้ให้รักษาเฝ้ารักษา
ครับ
อย่าสิปล่อยไปโดนครับ
อ่า อ่านี่นะครับพี่น้องจังในคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์และก็ความรู้สาระดีๆสำหรับพี่น้องชาวงัวเฮานะครับพี่น้องเนาะจังในคลิปนี้ก็ขอพอไว้ก่อนเพียงแค่นี้ครับก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามไว้นะครับว่าคลิปหน้าผมสิพาพี่พาน้องไปเก็บสาระความรู้ในเรื่องใดไปเบิ่งราคางัวจากตลาดแห่งใดหรือว่าไปเปิดราคาอยู่หน้าคอกไผนะครับก็ฝากติดตามไว้แล้วกันครับผมแต่ว่าย้ำอยู่นี่เพิ่นบ่เปิดนะครับงัวงามๆอยู่นี่นะครับพี่น้องเนาะ
<laughs> บ่ทันได้เปิด
สำหรับคลิปนี้ก็อ่า ขอพ่อไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะครับจังไดก็ขอลาไปก่อนครับ
ครับ
สวัสดีคร
ครับ สวัสัดีครับ
บ